ลองนึกภาพห่วงโซ่อาหารเป็นโต๊ะอาหารค่ำขนาดมหึมาที่สัตว์ทุกตัวมีที่ของมัน ปัญหาคือมีพวกมันให้เลือกเมนูด้วย เรามีสิ่งมีชีวิตทุกประเภทตั้งแต่สาหร่ายขนาดเล็กไปจนถึงวาฬสีน้ำเงินขนาดมหึมา และพวกมันทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือพวกมันต้องการอาหารเพื่อความอยู่รอด วิธีที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถอยู่รอดได้ก็เพราะการหมุนเวียนของสารอาหารในธรรมชาติที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตัวอย่างหญ้าที่เราเหยียบย่ำ มันเปรียบเสมือนพ่อครัวที่ทำอาหารกินเองโดยใช้แสงแดด จากนั้นกระต่ายซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญหญ้าที่ดีที่สุดเข้ามาและกลืนกินมัน สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อาจอยู่ตรงหัวมุม ย่องเข้ามากัดกระต่าย ทีนี้เมื่อจิ้งจอกแก่ตาย มันก็กลายเป็นงานเลี้ยงของแบคทีเรีย สัตว์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้เป็นเหมือนทีมเก็บกวาด ทำลายของเหลือทิ้งและเปลี่ยนให้เป็นสารอาหารสำหรับดิน ซึ่งคุณก็คงจะเดาได้ มันกลายเป็นอาหารของหญ้า แน่นอนว่าในสวรรค์ของนักชิมแห่งนี้มีความหลากหลายมากมาย หญ้าไม่ได้มีไว้สำหรับกระต่ายเท่านั้น และกระต่ายมีทางเลือกมากกว่าหญ้า สุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์กินเนื้อที่ชอบผจญภัย สามารถลิ้มรสสัตว์และพืชได้หลากหลายชนิด และนี่คือจุดเด่น ตัวละครแปลกๆแต่ละตัวเหล่านี้สามารถเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารหลายสายได้ ห่วงโซ่อาหารที่เชื่อมต่อกันและซ้อนทับกันเหล่านี้สร้างสายใยอาหารที่แปลกประหลาด ซึ่งทุกคนเชื่อมโยงกันด้วยความอยากอาหารของพวกเขา และมนุษย์คือผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารหรือเปล่า นั่นอาจจะเป็นการเดาครั้งแรกของคุณ แต่มันซับซ้อนกว่านั้นเล็กน้อย ก็อย่างที่คุณเห็น มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังบางตัวอยู่ เช่นสิงโต หมาป่าสีเทา และฉลามขาว พวกมันเป็นนักล่าระดับแนวหน้าอย่างแน่นอน พวกมันกินเนื้อสัตว์ตลอดทั้งวัน และนอกเหนือจากข้อยกเว้นที่หาได้ยากบางประการแล้ว พวกมันยังไม่ต้องกังวลว่าจะกลายเป็นอาหารมื้อค่ำของคนอื่น ยกเว้นก็แต่สำหรับมนุษย์เรา ถ้าเราสามารถกำจัดผู้ล่าระดับแนวหน้าเหล่านี้ได้ นั่นหมายความว่าเรากำลังอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารใช่ไหม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณนิยามคำว่าผู้ล่าอย่างไร คุณกำลังพูดถึงการทำลายสัตว์อื่นๆเพื่อเป็นอาหารหรือเปล่า แล้วเรากำลังพิจารณามนุษย์ถ้ำโบราณหรือเพียงแค่คนสมัยใหม่ พฤติกรรมการกินของเราเคยพึ่งพาการบริโภคเนื้อสัตว์มากขึ้น โดยเฉพาะในสมัยโบราณ แต่คงใช้ไม่ได้ในวันนี้ ตอนนี้ในโลกของระบบนิเวศ ซึ่งเกี่ยวกับการศึกษาว่าสิ่งมีชีวิตมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไรและสภาพแวดล้อมของพวกมัน ตำแหน่งของเราในห่วงโซ่อาหารไม่ได้กำหนดโดยว่าใครจะกินเราหรือเราจะกินใคร ไม่เลย มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเลือกที่จะกิน ดังนั้น หากเราจะดูพฤติกรรมการกินของเราง่ายๆ คำตอบก็คือ ไม่ มนุษย์เราไม่ได้เป็นผู้ล่าอันดับต้นๆ เพราะเราไม่ได้กินทุกสิ่งที่เราจับมาได้ ด้วยเหตุนี้พ่อมดวิทยาศาสตร์บางคนจึงตัดสินใจที่จะค้นหาว่ามนุษย์อยู่ตรงไหนกันแน่ในห่วงโซ่อาหาร ซึ่งพวกเขาเรียกว่าระดับโภชนาการ นักวิทยาศาสตร์มักจะกำหนดระดับโภชนาการในระดับ หนึ่งถึงห้า พืช เนื่องจากพวกมันใช้แสงแดดพื้นฐานเป็นพลังงาน ดังนั้นมันจึงเริ่มต้นที่ระดับหนึ่ง ในขณะที่สัตว์กินพืชเรียกว่าระดับสอง จากนั้นเราก็มีแก๊งระดับที่สามซึ่งกินแต่สัตว์กินพืชเท่านั้น และลูกเรือระดับที่สี่กินสัตว์กินเนื้อระดับสาม และรูปแบบยังคงดำเนินต่อไป สำหรับสัตว์กินพืชทุกชนิดเช่นเรา เราจะได้คะแนนระดับคุณค่าทางอาหารโดยการเฉลี่ยจากระดับของสิ่งที่เรากินเข้าไป บวกหนึ่ง ดังนั้น ถ้าคุณกินพืช ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสัตว์กินพืช ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะเป็นสัตว์กินพืชทุกชนิดระดับ สองจุดห้า และเพื่อนๆ ดังนั้นด้วยข้อมูลที่มีนี้ นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มศึกษา พวกเขาวิเคราะห์การบริโภคอาหารของเราทั่วโลก และกำหนดระดับคุณค่าทางโภชนาการให้กับอาหารรสเลิศแต่ละอย่างที่เราเพลิดเพลิน จากการศึกษาของพวกเขาซึ่งเผยแพร่เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว พวกเขาพบว่าโดยเฉลี่ยแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่ในแต่ละวันของเรามาจากพืช และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมาจากเนื้อสัตว์และปลา ดังนั้นในระดับโภชนาการเราได้อยู่ที่ สองจุดสองหนึ่ง ซึ่งไม่น่าประทับใจนัก นั่นทำให้เราอยู่ตรงไหนสักแห่งระหว่างปลาแองโชวีกับหมู หัวข้อทั้งหมดจะซับซ้อนขึ้นเล็กน้อยเมื่อคุณเริ่มเดินทาง นั่นเป็นเพราะระดับโภชนาการของเราแตกต่างกันไปทั่วโลก ตัวอย่างเช่น ในบูรุนดี พืชคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ด ของอาหารท้องถิ่น ทำให้คนที่นั่นมีระดับโภชนาการ สองจุดศูนย์สี่ ในทางกลับกัน ในไอซ์แลนด์ซึ่งมีเนื้อเป็นส่วนประกอบประมาณครึ่งหนึ่งของอาหาร ระดับคุณค่าทางอาหารจึงพุ่งสูงถึง สองจุดห้าเจ็ด ตอนนี้อย่าหลอกตัวเอง มนุษย์เราเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่กว่าต่อสัตว์อื่นๆมากกว่าปลาแองโชวีและหมูที่เคยทำได้ ไม่น่าแปลกใจที่นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆได้โต้แย้งว่าเราเป็นเหมือนนักล่าตัวฉกาจ พวกเขาคิดคำนี้ขึ้นมาเพื่ออธิบายว่าเรากำจัดเผ่าพันธุ์อื่นได้เร็วแค่ไหน อันที่จริง นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งจากแคนาดาตีพิมพ์รายงานในปี สองพันสิบห้า โดยพวกเขาเปรียบเทียบกิจกรรมการล่าสัตว์และการตกปลาของมนุษย์กับกิจกรรมของนักล่าบนบกและในทะเล และลองเดาดูว่าพวกเขาพบอะไร มนุษย์กำลังกวาดล้างเหยื่อที่โตเต็มวัยในอัตราที่สูงกว่าผู้ล่าอื่นๆถึง สิบสี่ เท่า เมื่อพูดถึงอาหารที่คุณพบได้ในป่า นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อว่าแมงกะพรุนไม่ได้เป็นตัวแบกภาระในระบบนิเวศ นั่นเป็นเพราะพวกมันถูกมองว่าไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเท่ากับสัตว์ทะเลอื่นๆ กลายเป็นว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นวุ้นเหล่านี้เป็นมากกว่าสิ่งที่เคลื่อนไหวเป็นก้อนกลมๆที่ลอยไปมาอย่างไร้จุดหมายในน่านน้ำของเรา พวกมันอาจเป็นเหมือนบ้านขนมปังขิงสำหรับเพื่อนปลาของเรา โดยเป็นทั้งขนมแสนอร่อยและบ้านที่แสนสบาย สำหรับผู้เริ่มต้น ตอนนี้แมงกะพรุนเป็นที่รู้จักในฐานะเจ้าของที่ดินที่ยิ่งใหญ่สำหรับปลา ปลาผู้อยู่อาศัยน่ารักเหล่านี้ใช้แมงกะพรุนเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวเพื่อต่อต้านการโดนรังแกจากใต้ทะเลลึก โดยจะปกป้องพวกมันจากผู้ล่าที่แฝงตัวอยู่ในเงามืด นี่สินะการบริการแบบ วี ไอ พี แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด แมงกะพรุนยังเสิร์ฟบุฟเฟ่ที่ทานได้ไม่อั้นสำหรับนักว่ายน้ำตัวน้อยเหล่านี้ ทำให้พวกมันได้รับพลังงานที่จำเป็น การค้นพบครั้งใหม่นี้เป็นการพลิกกลับสิ่งที่เราเคยคิดว่าเรารู้เกี่ยวกับแมงกะพรุน พวกมันเคยโดนต่อว่าในทางที่ไม่ดี โดนตราหน้าว่าเป็นสัตว์นักล่าดุร้ายที่คุบไข่ปลาและตัวอ่อนของปลาทั้งซ้ายและขวา แต่ทายสิ มันไม่ใช่แค่ธุรกิจแบบปลาๆเท่านั้น สองในสามของสายพันธุ์ปลาที่สร้างความร่วมมือที่ไม่เหมือนใครกับแมงกะพรุนเหล่านี้มีมูลค่าทางการค้าอย่างแท้จริง พวกนี้คือปลาขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมอาหารทะเลที่เคยตกที่นั่งลำบาก แต่ตอนนี้กำลังกลับมาอย่างมีชัย การเปิดเผยแมงกะพรุนไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องหักมุมเกี่ยวกับแผนวิวัฒนาการ ดูเหมือนว่าการรวมตัวกันของแมงกะพรุนอาจทำให้ปลาบางชนิดตัดสินใจย้ายที่อยู่ ลองนึกภาพปลาจัดกระเป๋าและโบกมือลาแหล่งอาศัยในแหล่งน้ำเปิดซี่ ใครจะไปคิดว่าแมงกะพรุนมีอำนาจที่จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเช่นนี้ ทฤษฎีห่วงโซ่อาหารทั้งหมดนี้อาจฟังดูเหมือนสัตว์ทุกตัวหยาบกระด้างและดึกดำบรรพ์รอคอยอย่างอดทนในความมืดเพื่อแย่งชิงตัวแทนของสายพันธุ์ที่อ่อนแอกว่า แต่ไม่ใช่กับสัตว์ทุกตัว ยกตัวอย่างเช่น โคอาล่า พวกมันเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารรสเลิศของอาณาจักรสัตว์ นี่เป็นเพราะแทนที่จะกินใบไม้เก่าๆพวกมันกลับชอบรสชาติของใบยูคาลิปตัสที่ดีที่สุด โคอาล่าสามารถแทะเล็มใบยูคาลิปตัสได้หลายปอนด์ในแต่ละวัน แต่เดี๋ยวก่อน ใบยูคาลิปตัสบางใบไม่โดนกิน โคอาล่าเหล่านี้คัดเลือกต้นยูคาลิปตัสเพียงประมาณ สิบสอง ต้นจากทั้งหมด สามร้อย ชนิดอย่างพิถีพิถัน ราวกับว่าพวกมันมีรายการตรวจสอบใบเล็กๆอยู่ในอุ้งเท้าขนยาว คุณเคยเจอกับความรู้สึกที่น่ารังเกียจเมื่อท้องของคุณหงุดหงิดหลังจากอาหารมื้อใหญ่หรือเปล่า ปลาดาวมีวิธีการที่ไม่เหมือนใครในการแก้ปัญหานั้น และมันก็น่าทึ่งมากเลยทีเดียว สัตว์ขี้ขลาดเหล่านี้มีความสามารถพิเศษในการทำให้ท้องของมันขยายตัวออกได้อย่างเต็มที่ ถูกต้องแล้ว ปลาดาวสามารถเดินเล่นไปตามพื้นมหาสมุทรได้สบายๆ อวดท้องนอกลำตัวได้อย่างภาคภูมิ คุณคงทราบดีว่า เมื่อปลาดาวมองเห็นหอยแมลงภู่น่ารับประทานโดยใช้ปากดูด มันก็จะตัดสินใจว่าได้เวลารับประทานอาหารที่ชวนน้ำลายสอแล้ว แต่นี่คือสิ่งที่แปลกประหลาด แทนที่จะเอาท้องของมันซ่อนไว้ข้างในอย่างปลอดภัย อย่างที่คุณคิดไว้ ปลาดาวจะกระโดดโลดเต้น และพลิกท้องของมันออกมาเพื่อทำให้การย่อยอาหารสมบูรณ์ เมื่อท้องของปลาดาวกลืนหอยแมลงภู่เข้าไป มันจะปล่อยน้ำย่อยพิเศษออกมา